ถวายคำนับ
ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอโรชานันทมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดที่สุดมิได้ ตลอดระยะราชบรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัตินียกิจนานาประการ ด้วยพระราชวินิจโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า สี่พัน โครงสดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและปวงพระสงฆ์นิกรไทย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจคุณอันล้นพ้น ที่ทรงมีต่อปวงประชาแนบแน่นอยู่ในดวงหทัย ทั้งทรงของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทูลพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรครับ